สวัสดีครับห้องของครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผมทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับเจอกันทุกวันวันธรรมดาครับเจอกันประมาณเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับส่วนทาง Channel YouTube เจอกันทุกเช้านะครับเวลา 7 โมงเช้านะครับผม โอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอกันมาทาง Channel YouTube นะครับก็ ตอนนี้พยายามลด คำขอจากทางชั้นเรียนลงนะเพื่อจะไล่ของ Channel YouTube ให้ได้นะครับแล้วก็ทางเพจนะครับขอมาทางนี้เลขกลุ่มนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้ารีวิวกันเลยนะครับ เลขกลุ่มนี้ก็คือเลขกลุ่ม 3914 นะครับครูเอกตั้งชื่อว่าเชื่อมโยงอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นแน่นอนว่ากลุ่มนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือ การเร็วนะครับความเร็วไม่ว่าจะทางบุคลิกภาพหรือว่าทางแนวคิดการตัดสินใจพวกนี้นะครับส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามา ลองวิเคราะห์ร่วมกันดูนะครับผม ก่อนอื่นนะครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้เกิดจากเลขคู่3คู่ด้วยกันก็มี3993นะครับ1991แล้วก็1441นะครับทั้ง3คู่นี้ ผมเคยพูด รีวิวไปหลายครั้งนะครับ แล้วก็จุดด้อยนี้มีความคล้ายกันถ้าเป็นภาพรวมนะจุดด้อยทั้ง3กลุ่มมีความคล้ายกันคือความเป็นตัวเองสูงแล้วก็ความไม่ค่อยสนใจอะไร นะครับแต่จริงๆแล้ว39เนี่ยมันจะมีความสนใจในคนอื่นอยู่บ้างคือเขาเวลาเขาจะต่อสู้จะแข่งขันอะไรก็มักจะแข่งขันกับกลุ่มคนกับผู้คนหรือการลงมือปฏิบัติกับผู้คนอะไรพวกนี้มันก็มีบ้างแต่ถ้าเป็น19กับ14นี่แทบจะไม่มีคือเขาจะเอาตัวเขาเป็นหลัก นะครับพอมาอยู่รวมกันจะเป็นไงเดี๋ยวค่อยมาดูตรงตำแหน่งกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูเลขคู่3คู่นี้ครูเอกทำไว้หมดแล้วนะครับครูเอกทำไว้หมดแล้ว ขออนุญาตนะครับ ลืมเปิดเข้าไปดูใน ชั้นเรียนตัวเองว่ามีใครมาดูหรือเปล่า <laughs> นะครับผม โอเค นะครับ โอ้ สุขสันต์วันเกิดครับ <laughs> สวัสดีครับคุณนก โอเค คุณเปิดเข้ามาดูนะครับ ต่อไปถ้าเป็นเลขกลุ่ม3ตัวนะครับก็จะเป็น391193แล้วก็914419ทั้ง2กลุ่มทำไว้แล้วนะครับใครอยากกลับไปดูได้นะครับเป็นพื้นฐานนะครับผม คราวนี้นะครับมาถึงเลขกลุ่ม ของเรานะครับ3914จุดเด่นที่ความเร็วจุดด้อยก็อยู่ที่ความเร็วนั่นแหละ <laughs> นะครับจะเป็นอย่างไร ผมขอพูด4ตัวหน้าก่อนแล้วกันถ้าผมชอบบุคลิกคนเลขนี้นะครับ4ตัวหน้านะครับ3914 4ตัวหน้านะ นะครับจะเป็นคนที่ลักษณะของ ช่างพูดช่างเจรจาหรือเป็นคนที่ค่อนข้างคล่องตัวชอบที่จะเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับ บุคคลต่างๆได้เก่งเพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นคนที่เวลาที่เป็นอาชีพหรือว่าเป็น บุคลิกในการเข้าหาคนเนี่ยมักจะคุยกับคนอื่นได้เก่ง คือเป็นคนเปิดการสื่อสารก่อนเข้าถึงผู้คนก่อนอะไรเงี้ยเขาเป็นคนแบบนั้นเขาเป็นคนที่แบบ เจอกันปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องถามเขาถามก่อน ประมาณนี้ช่างพูดช่างเจรจานะครับแต่ว่าข้อดีคือเขามีความชัดเจนว่าโอเคจะพูดอะไรประเด็นไหนอะไรยังไงนะครับเขาเป็นคนประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นการแต่งตัวก็ค่อนข้างจะสบายๆครับไม่ได้เป็นคนที่แบบแต่งตัวอะไรเลิศหรูอลังการแต่ว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เข้าถึงหาคนได้เก่งถ้าเป็นทักษะแบบนี้ผมมองว่าก็น่าจะเป็นลักษณะของนักข่าวนะนักข่าวอย่างแรกเนี่ยนักข่าวน่าจะโอเคที่สุดน่าจะตรงแนวสุด2คนที่ พยายามที่จะ สร้าง connection เยอะๆเข้าหาคนเก่งๆจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็น คนที่ ต้องการที่จะไปเจอผู้คนมากมายการติดต่อสื่อสารที่หลากหลายเช่นนักแปลภาษานักพูดนักอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งนักเรียนเลขนี้ก็โอเคแต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าพอเห็น39เนี่ยส่วนใหญ่ผู้ปกครองชอบมากเพราะว่า มันจะมีคำทำนายที่เกี่ยวกับการสอบแข่งขันใช่ไหม บุคลิกแบบเนี้ยโอ้มันขยันแน่เลยก็คือบุคลิกคล่องตัวนะสำหรับผมแต่ถามว่าถ้า39อยู่หน้าเนี่ยมันมีผลมากไหมถึงกับลักษณะของว่าต้องชนะไหม ก็เป็นคนสร้างโอกาสครับเข้าหาโอกาสได้ดีแล้วกันเอางี้แล้วกันแต่ถามแต่39สำหรับผมคือเส้นทางสำหรับผมคือเส้นทางสู่ความสำเร็จนะแต่ไม่ใช่ว่า สำเร็จ นึกออกใช่ไหม เส้นทางสู่ความสำเร็จแต่ไม่ใช่ว่าสำเร็จเพราะว่าถ้าคุณจะสำเร็จหรือชนะได้คุณต้องมีความพร้อมที่ตัวคุณเป็นหลัก บางคนถามว่าถ้า39เลขแข่งขันแข่งอะไรก็มักจะชนะตลอดเนี่ย มีเลขอื่นที่สามารถชนะเขาได้ไหมโอ้โหเยอะแยะมากมายครับเลขคนเก่งเนี่ย มีโอกาสเยอะกว่าเลขโอกาสอีกนะคือมันก็เลยกลายเป็นทั้งแบบถ้าเกิดว่าคุณสร้างโอกาสคุณต้องพร้อมด้วยแต่ถ้าคุณไม่ได้สร้างโอกาส มันก็อาจจะมีช่องทางได้น้อยกว่าเลข39ไง นึกออกใช่ไหมคือเราต้องเปรียบเทียบนะเราไม่ใช่ว่ามีเลขนี้ต้องชนะตลอดนะ เส้นทางเป็นคนชอบเปิดโอกาสแต่ไม่ใช่ว่าชนะอย่างเดียวนะ แต่บางที่ก็บอกนี่มีเนี่ยชนะแน่นอน ผมไม่เชื่อ ผมเองยังไม่เชื่อ <laughs> นะครับโอเคนะครับลักษณะบุคลิกก็ประมาณนี้คืออาจจะเป็นแนวนักกีฬาก็ได้นะแบบมีความมาดมั่นมีความตั้งใจแต่คนน่ะชอบอีกเรื่องนึงที่คนชอบพูดว่า19มีเลข9ข้างหน้าต้องกั้นเสน่ห์ ผมบอกไว้เลยนะครับตรงนี้ว่าเสน่ห์แต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็น ว่าจะกั้นหรือไม่กั้นผมไม่รู้แหละแต่คนอาจจะส่วนใหญ่อาจจะมองว่าการที่คนเราจะเข้าหรือ connection กับใครอะไรพวกนี้มันจะเป็นลักษณะของคนต้องมีคนอ่อนหวานพูดจาดี ดูดีบุคลิกดูอ่อนโยนอะไรพวกนี้ ซึ่งบางทีงาน มันก็ไม่ได้จำเป็นอย่างนั้นหรือว่าบางคนเนี่ย เป็นคนขี้รำคาญนี่สมมุตินะเขาอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยจริงแต่ถามว่าเขาเป็นคนขี้รำคาญเขาชอบคนที่มีความชัดเจนพูดไปตรงไปตรงมาเราคุยกันแบบไม่จบ ง่ายๆตรงๆพูดอะไรมาไม่ต้องอ้อมค้อม บางคนชอบแบบแล้วสไตล์แบบนี้ซึ่งถามว่า แล้วไอ้เลข3914เนี่ยมันจะเป็นการกั้นเสน่ห์สำหรับคนคนนี้ไหมมันก็อย่างน้อยก็คนคนนี้ก็ไม่ได้กั้นไง เพราะนั้นผมมองว่าเวลาที่เขามีข้อถกเถียงกันเรื่องของ กั้นเสน่ห์เนี่ยสำหรับผมนะมุมมองผมนะ ก็แล้วแต่คนนะครับมันไม่ได้ว่าต้องกั้นทุกคนนะ ไม่จำเป็นว่าการที่มีคำทำนายบอกว่าเป็นคนหยิ่งยโสนู่นนี่นั่นแล้วจะกลายเป็นคนกั้นเสน่ห์อะไรเงี้ย เพราะบางทีความมั่นความมั่นใจก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ดึงคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบสไตล์แบบโอ้โหนี่เด่นจังเลยโอ้นี่เจ๋งมากเลยโอ้มั่นใจมากโอ้อย่างนี้ชอบโอ้แบบ นึกออกใช่ไหม เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเสน่ห์มันก็แล้วแต่มุมมอง นะครับอ่ะโอเคนะครับนี่คือบุคลิกภายนอก ประมาณนี้นะครับส่วน หลักๆของวันนี้ก็คืออยู่ด้านหลัง 3914 วันนี้มีคนทักเข้ามาในทางเพจด้วยนะครับว่าโอ้หนูใช้เลขนี้พอดีฟุกจริงๆ บางคนจะบอกบางทีอาจจะเป็นเลขของที่กลุ่มตัวเองขอมาก็ได้ครับ <laughs> นะครับ เพราะว่าบางทีขอจนลืมไงไม่รู้ว่าเอ้ย ขอมา 4-5 เดือนที่แล้วทำไมเพิ่งได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ผมตั้งชื่อว่าเชื่อมโยงอย่างรวดเร็วนี่แหละ คนที่เลขท้ายประมาณนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นการเข้าถึงได้เก่งนะครับเราเริ่มตอนตัวท้ายก่อนนะครับ คนที่มี4ท้ายนะครับจุดเด่นก็คือเป็นคนที่ มีไหวพริบดีไม่นิ่ง ชอบหาคำตอบให้กับสิ่งที่ตัวเองสนใจเสมอ สมมุติว่าเขาอยากรู้เรื่องอะไรเขาก็จะไปหาคำตอบมา เป็นคนที่ค่อนข้างไวหัวไบรท์พอสมควรนะครับแต่จะมีข้อด้อยคือเขาเป็นคนไม่ชอบอยู่กับที่ขี้เบื่อ เจออะไรก็ซ้ำๆไม่ค่อยได้ ต้องทำไปเรื่อยนะครับแล้วก็มันก็เลยดูขาดความหนักแน่นตรงนี้นะครับหลายคนไม่ชอบตรงนี้ว่าพอมันสี่ท้ายมันเหมือนแบบ ตำราไทยกับธาตุน้ำด้วยแล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวด้วยแล้วพวกนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้อันนี้คือข้อด้อยเราก็ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบไม่ได้อยากจะซีเรียสกับอะไรตลอดเวลานะไม่ได้อยากจะซีเรียสกับอะไรเลยเห็นอะไรมาก็แก้ไปเรื่อยๆหรือว่าเห็นอะไรมาก็ผ่านไปเป็นคนที่ปล่อยวางเก่งมากบางทีก็วางไปเลย <laughs> ไม่ได้สนใจเลย นะครับก็มันก็ดูมองมุมดีคือมันไม่เครียดไง แต่ถ้ามองมุมได้ก็แน่นอนมันจะดูหลักลอยกับเลขที่มันดูหนักแน่นกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเราไม่ได้ต้องการความที่แบบจะต้องตึงมากๆตึงแบบโอ้โหต้องทุกกระเบียดนิ้วอะไรเนี่ย เลขนี้ก็อาจจะตอบโจทย์คุณนะเพราะถ้าคุณไม่ต้องการความตึงขนาดนั้นไม่ต้องการความเครียดอะไรมากมายในชีวิตอะไรเนี่ย ก็อาจใช่นะครับก็อาจจะเป็นที่ตอบโจทย์คุณก็ได้ แต่ข้อเด่นก็อย่างที่บอกไว้เลยว่าหัวไวมากเห็นอะไรก็ชุบหาคำตอบได้เก่งนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข1ครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข1คราวนี้ไอ้ที่ความว่าหัวไวมันจะไวเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่า สมมุติว่าเขาล็อกเป้าว่าเขาจะเนี่ยตัวเขาเนี่ยอยากจะ ศึกษาเรื่องนี้ เขาจะล็อกไว้เลยว่า ไปทางนี้ก่อน ไปเวนี่ก่อนถึงแม้แต่ความคิดจะดูเยอะแยะมากมายแต่เมื่อไหร่ที่เขาล็อกเป้าว่าเอานี่แหละ เขาจะไปทางนั้นก่อนแล้วไปเร็วไปแรงด้วยไปแบบปึ้ง เหมือนสมมุติว่าเด็กคนนึงอยากจะเล่นกีฬา อยากจะเล่นกีฬาอยากจะออกกำลังกายเงี้ยแล้วก็ไปเลือกฟุตบอลเขาจะไปทางฟุตบอลอย่างเดียวเขาจะไม่ไปเตะ ตะกร้อไม่ไปเล่นบาสไม่ไปตีวอลเลย์บอลเขาจะไปฟุตบอลอย่างเดียว นึกออกไหมแต่ว่าในทางฟุตบอลนั้นเขาก็คิดว่าเอ๊ะเราจะไปเล่นตำแหน่งไหนดีนู่นเนี่ยเขาจะไปกระจายออกทางแต่ว่าเขาไปแน่ๆทางเนี้ย นะครับประมาณนี้เป็นคนที่ตัดใจปุ๊บทำเลยอันนี้ถือว่าคิดเร็วมากครับภาพรวมมันเหมือนเป็นคนที่แบบคิดเร็วมากชัดเจนชัดเจนในสิ่งที่เขาสนใจนะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข9คราวนี้นอกจากว่าจะเป็นคนที่ ชัดเจนในสิ่งที่สนใจแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ สามารถทำสิ่งนั้นไปได้เรื่อยๆไปได้ไปจนมันแบบคนมีความรู้สึกว่าเว้ยไอเด็กคนนี้สมมุติว่าที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเรื่องชอบฟุตบอล เฮ้ยไอเด็กคนนี้มันเหมือนจะมีพรสวรรค์หน่อยๆเกี่ยวกับ มันสนใจในทางนี้แล้วมันก็ทำอะไรได้หลากหลายคิดอะไรได้หลากหลายได้แตกในสิ่งที่เขาสนใจได้ดี คิดไปเรื่อยคิดไปเลยจนกระทั่ง มันมาถึงตำแหน่งเลขที่3ก็คือ ลงมือทำคิดแล้วเขาก็ทำเลย คิดแล้วแตกยอดในแนวทางนั้นก็ทำเลยผมว่าถ้าพูดถึงเมื่อกี้เป็นเด็กที่ชอบฟุตบอลเนี่ย เขาถือว่าเป็นเด็กที่ ทำสามารถในอนาคตนะสามารถทำอาชีพฟุตบอลนักฟุตบอลได้เลย เพราะเขาทั้งคิดและทำไปตลอดเวลาในสิ่งที่เขาชอบ ซึ่งมันก็ตรงแนวนึกออกใช่ไหมครับมันก็ตรงแนวมาก เขาสามารถเชื่อมโยงในสิ่งที่เขาคิดไปสู่จุดที่เขาอยากจะทำได้รวดเดียวเลย นึกออกไหม ปึ้งมาเลยคิดปุ๊บอยากทำนี่ปุ๊บมองเล่งไปปั๊บทำอะไรบ้างปุ๊บลงมือทำปั๊บจบ เร็ว <laughs> เร็วมากในสิ่งที่ทำนะครับเร็วมากแล้วก็คือเขาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เด่นเรื่องของการทำลำดับขั้นตอนอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเขามีทิศทางที่แน่นอน คือลำดับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอาจจะเพื่อความรวดเร็วใช่ไหมตืดๆอะไรพวกนี้อาจจะมีข้ามบ้างอะไรบ้างแต่ว่า ช่องทางก็ยังอยู่ในช่องนี้ในช่องที่เขากำลังไปอยู่มันก็เลยดูแบบ ดี ไม่เยอะไม่มากความ นะครับไม่เยอะไม่มากความแล้วก็ทำให้มันสำเร็จซะ นะครับอาจจะตอนที่สำเร็จแล้วอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ 100% อาจจะไม่ได้เป็นนักเตะอาชีพขนาดที่ว่ามีรายได้สูงๆขนาดนั้นแต่อย่างน้อยเขาก็ได้เป็นนักเตะอาชีพอย่างที่เขาหวังไว้ อันนี้คือผมยกตัวอย่างเด็กคนหนึ่งที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลนะครับแต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นหรือแนวคิดอื่นก็ประมาณว่าคุณมีแนวทางที่คุณสนใจแล้วคุณทำมันอย่างจริงจัง ทำจนกระทั่ง คุณรู้สึกว่า เนี่ยเวของฉันฉันต้องได้สิ่งนี้มาฉันต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ มันจะมีแรงผลักอยู่ตลอดเวลา นะครับแต่ก็ไม่ได้ แต่ข้อด้อยครับคือข้อด้อยของกลุ่มเลขนี้จริงๆนะก็คือก็ไม่ได้ว่าจะต้องเป๊ะๆทุกขั้นทุกตอนซึ่งมันอาจจะขาดสิ่งหนึ่งซึ่งผมมองว่าก็คืออาจจะขาดความแน่นอนขาดความแบบ ประสิทธิภาพที่มันถ้าจะไปเทียบกับสมมติต้องไปแข่งกันเนี่ยคุณเป็นคนสร้างโอกาสได้ดีคุณไปไวกว่าคนอื่นนะคุณไปเร็วไปไวคิดแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำปั๊บให้มันเกิดขึ้นจริงแต่คุณอาจจะ ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้เท่าคนอื่น ที่เขามีความแน่นกว่าคุณแต่ถ้าถามว่าท่านในความสามารถระดับเดียวกันคุณไปได้ไวกว่าคนอื่น มองประมาณนี้นะครับคุณไปได้ไวกว่าคนอื่นก็ข้อเด่นข้อด้อยก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่า ต้องการไหมแนวนี้ชอบหรือเปล่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งสังเกตดูว่าถ้าเป็นเลข4ตัวเนี่ยครูเอกจะไม่ค่อยพูดถึงคำทำนายเลยครูเอกจะอ่านตามตำแหน่งทั้งนั้น จะไม่พูดคำทำนายจะไม่อะไรทั้งนั้น <laughs> เราจะอ่านตามตำแหน่งจะได้เข้าใจกันว่าโอเคแนวทางเป็นแบบนี้ได้นะครับในชั้นเรียนจะได้เข้าใจว่าอ๋อ เป็นแบบนี้แล้วในชั้นเรียนเนี่ยทุกคนก็จะมีอาวุธของตัวเองคือจะมีคำทำนายมีลักษณะการมองที่อยู่ในหัวตัวเองแล้วพอครูเอกมารีวิวให้ฟังก็จะประติดประต่อภาพในหัวตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับนี่คือที่มาของเลข4ตัวหรือว่าเลข3ตัว2ตัวที่เคย อันนั้นให้ฟังนะครับส่วนรีวิวเต็มเราอยู่ในชั้นเรียนเราได้เจอกันอยู่แล้วครับผม อ่ะโอเคนะครับเรื่องต่อไปเรื่องเสริมก็คือเรื่องของ ความรักก่อนเอาความรักก่อนเรื่องนี้ไม่ค่อยเด่นเรื่องความรักเพราะเขามีความเป็นตัวเองสูงมีความต้องการสูงสูง นึกออกใช่ไหมครับมีความอยากจะ อย่างนี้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 อะไรเนี่ยแต่แน่นอนว่าเขาก็ไม่ได้ตึงขนาดนั้น เขาไม่ได้ตึงขนาดที่แบบว่าจะไม่เปิดรับใครเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเล็งใครอยู่คือเขาเป็นคนช่างเลือกอ่ะ ไม่ใช่ช่างเลือกชอบเลือกอ่ะเขาไม่ชอบให้คนอื่นเลือกเขาอ่ะนึกออกไหมเขาจะเลือกเองเขาจะทำเอง ซึ่งกลุ่มเลขคนที่ทำงานเก่งๆหรือคนที่มีความ connection ประมาณนี้ตรงไปตรงมาแบบอย่างนี้ตรงนี้เลย คือถ้าใครไปนั่งเลือกเขาอ่ะเขาก็ รู้สึกแบบ ไม่อะไม่เอาฉันต้องอย่างเงี้ยมันอาจจะความพอใจมันอาจจะไม่ลงล็อกกันแต่เมื่อไหร่ที่เขาได้เลือกเนี่ย โอเคปล่อยเข้าไป <laughs> ปล่อยเขาให้ได้เลือกแต่ถ้าคุณจะจีบคนเรื่องนี้คุณต้องเข้าใจเขาจริงๆนะเขามีแนวทางยังไงยังไง คือถ้าแนวทางเราได้เขาอ่ะสมมุติว่า เราก็เป็นหนึ่งในสเปคเขาแหละแต่ว่าเราแค่อยากจะขอเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยพอได้ นะครับแต่ถ้าเป็นคนที่ เขาไม่ได้มองเราแต่แรกอะไรพวกนี้โหยากยากนะครับเพราะฉะนั้นความรักก็เลยอาจอยู่ในเวของเขาคนเดียวก็คือ เขาเป็นคนเลือกขอเลือกค่อนข้างจะเอาแต่ใจด้วยนะครับไม่ใช่ค่อนข้างละทั้ง3เลขนี้โดดเด่นเรื่องของความเอาแต่ใจอยู่แล้ว <laughs> โอเค นะครับแต่ก็ถ้าถามว่าเรื่องบุคลิกความเข้าถึงคนการ พูดคุยอะไรก็ตรงไปตรงมาดีครับ ถ้ามองในคนดีๆนะ ถ้าคนดีๆก็คือเป็นคนชัดเจนทัดถ้อยทัดคำพูดจาตรงไปตรงมาว่ากับคู่เป็นยังไงนะ แค่ drop ตรงที่เขาเป็นคนช่างเลือกแล้วก็เอาแต่ใจแค่นั้นเองนะครับถ้าเข้าใจเขานะเขาก็เปิดรับคุณได้เต็มที่เช่นเดียวกันความรักก็ ป่วยแค่กลางๆแล้วกันเต็ม10ให้สัก5สัก6แล้วกันครับ <laughs> นะเพราะเลขเนี้ยคนก็ไม่ค่อยชอบเนาะเอาแต่ตัวเองเอาอะไรบางทีอ่ะถ้าเกิด control ไม่ได้มันจะมองแต่ตัวเองแต่คือผมชอบแบ่งแบบนี้ ถ้าคนคนนี้เป็นคนดีถ้าคนคนนี้นะเป็นคนดี เขาเป็นคนชัดเจนมีคนมั่นคงในสิ่งที่ตัวเองจะทำ ตั้งใจจะทำอย่างเงี้ยต้องได้แบบนี้แบบนี้นี้สมมติว่าเขาชอบคุณแล้ว นั่นแหละ คุณก็คือเป้าหมายชีวิตของเขา มองแบบนี้ก็ได้นะครับ มันก็แนวเดียวกัน <laughs> มันก็แนวเดียวกันแต่แบบเขาเป็นคนดีไง เขาก็ไม่ทำเรื่องไม่เสียหายนึกออกใช่ไหมคนดีมันจะไม่ทำเรื่องที่มันจะทำให้เป็น อกุศลต่อตัวเองอ่ะต่อให้เลขมันจะสะท้อนแนวทางของคุณคนเอาแต่ใจมากแค่ไหนแต่เขาจะไม่ทำสิ่งไม่ดีเขาแค่มีความชัดเจนในสิ่งที่เขาเป็น นะครับอ่ะคราวนี้เป็นเรื่องของการเงินแล้วกัน การเงินเนี่ยเขาเป็นคนที่สมมุตินะเราจะตั้งถ้าเรื่องการเงินถ้าเรื่องหาเงินเอาเรื่องหาก่อน เขาเป็นคนที่หาเงินได้อย่าง ล็อกเป้าอ่ะ หาตั้งเท่าไหนได้เท่านั้น ไปให้ถึงเส้น แต่อย่างที่ผมบอกก็เหมือนงานคือแบบว่ามันอาจจะไม่เต็มศักยภาพเท่าไหร่ คือสมมติตั้งเป้าไว้1 ล้านบาทเดือนเนี่ย ก็พยายามไปให้ได้ อาจจะได้สัก แบบเก่งๆมากๆคือสร้างโอกาสมันจะต้องไปแข่งคนนู้นอาจจะได้สัก800,000 700,000เนี่ย นึกออกไหมครับก็คือมันก็ความใกล้เคียง แต่ด้วยความแบบทำทำทำไปเยอะๆแล้วมันบางทีมันก็แบบอาจจะไม่เต็มศักยภาพ ไม่สมบูรณ์แบบไม่อาจจะไม่ถึงบ้างอะไรอย่างนี้ก็คือ หาเงินเนี่ยเต็ม10ให้สัก7นะครับเต็ม10ให้สัก7นะครับก็มีไต่ไปถึงระดับได้แต่ถ้าเรื่องจ่ายออกอะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ เจอเรื่องอยากได้คือเอาแต่ใจอ่ะแบบอยากได้ก็จ่ายเลยอยากได้ก็จ่ายเลยอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณเนี้ยนะครับต้องคุมตัวเองหน่อยนะคือเป็นคนที่แบบถ้าอยากได้ต้องจ่ายอะไรเงี้ย ต้องคุมหนึ่งหน่อย ถ้าเป็นเรื่องการใช้จ่ายเต็ม10ผมให้สัก5แล้วกัน ให้ครึ่งครึ่ง ภาพรวมของเลขกลุ่มนี้ครับเรื่องการเงินก็เอาไป6เต็ม10นะครับ <laughs> คือไม่ได้เก่งแต่เป็นคนสร้างโอกาสให้มาซึ่งรายได้เก่งก็ต้องดู เลขอื่นๆประกอบในเบอร์ด้วยว่ามันมีเลขที่เกี่ยวกับการหาเงินอะไรมากกว่านี้แต่ถ้าเฉพาะกลุ่มเขาอะไม่ค่อยเด่น แต่ถ้าเราไปผูกกับเรื่องงานเรื่องอะไรที่หรือว่าเลขอื่นๆในเบอร์ที่มันมีลักษณะของการเงินด้วย ก็ถือว่าเขาชัดเจนว่าจะหาเงินยังไงนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็น่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือบางคนเห็นเลขนี้ก็ยี้ไปเลยนะบางคนนะ ที่เขามีความแอนตี้เพราะเลข3เลขเนี้ย โหแอนตี้เยอะนะในสมัยก่อนสมัยที่ผมทำใหม่ๆ39นี่39นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้แนวที่เขาเพิ่งมาปรับว่ากวนอูหรืออะไรมาเลยเนี่ย แทบไม่มีคนหยิบอ่ะเพราะคำทำนาย39เมื่อก่อนแรงนะ ออกมาจากตำราอาจารย์ผมแบบแรงแรงเหมือนกันแกก็พูดตรงๆของแกเอาแต่ใจชอบเอาชนะคือมันมีอ่านแล้วมันรู้สึกแบบไอ้นี่มันละลานว่ะ <laughs> คนก็เลยไม่ค่อยสนเลขรุ่นแรกนะไม่มีคือ39นี่50 บาทยังไม่เอาเลย สมัยก่อนคือสมัยก่อนมันถูกนะครับ ช่วงยุคทักษิณนะที่แบบเงินเฟ้อมากๆโอ้ยกี่บาท5 บาท10 บาทได้ของเยอะแยะอะไรเงี้ยนึกออกไหม เมื่อก่อน10 50 บาท39ไม่เอากันเลย ใช่ไหมแล้วก็อีกเลขหนึ่งทั้งที่เป็นเลขแนวมงคลตามตลาด14เนี่ย มันก็มีบางกระแสที่บอกว่า14เขา drop เรื่องของการทำ คือเขาไม่โรแมนติกเลย เขาตรงแนวเถนมากอะอะไรเงี้ยแล้วก็ทำแต่งานไม่สนใจความบางคนก็ anti ไปเลยเรื่องของความรัก14นี่แย่มาก19นี่ยิ่งหนักเลยพอมีคำว่ายิงยโส <laughs> ผู้หญิงห้ามใช้เลยเอาผมก็เลยโอ้เย่ นะครับตามสบายนะครับ ก็คือมันเป็นเลขที่กลุ่มที่แบบเหมือนรวมของแรงด้วยกัน <laughs> มาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าปัจจุบันนะครูเอกก็มองกลางๆไปแล้วว่าเขาเก่งเขาเป็นคนที่สื่อสารได้ฉับไวรวดเร็วสร้างจริงๆเขาเป็นคนสร้าง connection ได้ดีมากด้วยนะครับภาพรวม สร้างได้เก่งมาก คือเขาอยากทำอะไรเขา พุ่งไปเลยอ่ะอยากจะติดต่อสื่อสารใครอยากจะคุยกับใครอยากจะไปไหนอยากอะไรคือก็ไปเลยก็ไม่ได้รอใคร มันก็ทำให้ ไอ้39ปกติเป็นคู่ที่สร้างโอกาสอยู่แล้วพอมันมี1914แบบโอ้โหเป็นฐานให้ด้วยแบบโอ้ ยิ่งเป็นคนที่เชื่อมอะไรเร็วมากอยากรู้อะไรต้องได้รู้ต้องได้ทำ คิดปุ๊บได้ลงมือทำไปเลย อะไรเงี้ย ครับหัวไวทำไวด้วยอ๋อ มันก็แน่นอนนะกลุ่มนี้มันก็มีความประมาทนะสูง <laughs> ก็ต้องควบคุมเยอะๆหน่อยนะครับควบคุมจิตใจตัวเองเยอะหน่อยทำสมาธิเยอะๆนะครับอ่ะโอเคก็ทั้งเสริมด้วยทั้งอะไรด้วยให้มันแบบเต็มๆหน่อยเพราะบางคลิปคุณบอกครูเอกพูดน้อยจังเลยพอคลิปไหนเยอะก็ครูเอกพูดเยอะ <laughs> อ่ะให้มันพอดีนะประมาณ20นาทีนะครับก็จะได้ความรู้กันแน่นๆเนาะอ่ะแล้วเจอกันในวัน พรุ่งนี้นะครับจะเป็นคลิปอะไรแล้วพบกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยเงินทองทุกคน นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ